สวัสดีค่ะ มาช่วยลูกสาวคลอดลูกค่ะพี่น้อง นี่ ออกมาตัวหนึ่งแล้วค่ะ อืม ดูสิ เอมมี่ ชื่อเอมมี่นะคะ นี่ค่ะ ออกตัวหนึ่งแล้ว นี่จ้ะ เดี๋ยวรอก่อนมากี่ตัวนะคะ ตัวหนึ่งและสีน้ำตาลสวยๆ ในตู้เสื้อผ้าค่ะพี่น้อง ดูสิ ปิดประตูไปปิดประตู เบาๆหน่อยเฮ้ย รอคลอดอีกค่ะพี่น้อง อีกมาอีกตัวนึงแล้วค่ะ อืมออกมาอีกตัวหนึ่งแล้ว ออกมาลูก ตัวหนึ่งแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ตัวแรกนะคะ ตัวแรกจ้ะ พี่น้องครั้งแรกที่ ที่สัญญาอยู่ใกล้ชิด กับน้องแมวนะคะพี่น้องที่ออกลูกเนี่ยครั้งแรกเลยอ่ะ นี่ค่ะ อืม น่ารักมากตัว นี่ค่ะ มันเริ่มเบ่งค่ะพี่น้อง เบ่ง มันกำลังจะเบ่งค่ะ อืม นั่นออกแล้วค่ะพี่น้อง นั่นไง ออกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เริ่มเบ่งค่ะพี่น้อง ออกอีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้องนั่นไง ออกแล้วค่ะพี่น้องนั่นไง นี่นี่นี่มันกำลังเลียค่ะพี่น้อง ดูสิ ออกอีกตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง อุ้ย นี่ออกแล้วค่ะ กำลังเลีย นี่ค่ะ อืม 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 มันกินรสหมดรกมันหมดไง ดูสิ มันไม่ให้อ่ะ กินรกสองตัวเลยออกสองตัว อีกตัวหนึ่งนั่นนะเห็นไหมเพิ่งออกมานั่น สี สีน้ำตาลเหมือนเหมือน นี่นี่มันสีทองเนี่ย นี่สีทองนะเนี่ย สีเหมือนแม่มันในตัวเนี้ยนู่นสีน้ำเหมือนสีน้ำตาลนั่นน่ะ ดูสิ มันกินมันรกกินรกมันมันไม่ให้หรอก มันไม่รกมัน สองตัวแล้ว ยังอีกนะเนี่ย ยังอีกตัว ตัวละสอง อีกตัวหนึ่ง ยังอีกยังอยู่อีกนะเนี่ย สองตัวแล้วเนี่ยดูสิเนี่ย มันให้รกเพื่อนเพื่อน ดูสิ เธอให้รก เธอให้รกสัญญาค่ะพี่น้องดูสิ เดี๋ยวสัญญาเอาไปตาก เนี่ยรกแมว นะคะพี่น้องขา ครั้งแรกในชีวิตนะครับพี่น้อง นี่นี่นี่ตัวนี้ ตัวที่สองให้รก ให้รกจ้ะ มันไม่กินค่ะ มันให้ พี่น้องค่ะดูสิ นี่ค่ะ อืมเธอน่ารักจ้ะ อืมออกแล้วพี่น้อง กำลังออกอีกตัวที่สามครับพี่น้องค่ะ อืมอืมออกแล้ว อืมออกแล้วอืม ออกแล้วลูก อืมออกแล้วค่ะออกตัวที่สาม อืมลูก
ทำไมสีคล้ายๆกันเลย
อืม อืม ออกแล้วค่ะ ออกแล้วตัวที่สาม แล้วนั่นออกแล้วแล้วออกแล้วนี่ นี่ออกแล้วลูก ออกแล้วออกแล้วตัวที่สามครับพี่น้อง อืม อืม ยังไง ช่วยแม่ก่อนสิ ช่วยเธอก่อนค่ะ นี่ ช่วยเธอค่ะ อืม อืม รก มันจะดึงรกออกค่ะ เอากรรไกรมา เร็ว ปุยกรรไกรมา ก็ตัดสินี่ นี่ ตัดตรงนี้ อืม ตัดเลยเออ อืม ช่วยเธอหน่อยสิ อืม สัญญาช่วย ช่วยเธอค่ะ ถือ สัญญาช่วยเธอค่ะ นี่ เอา โอ้นี่นี่อีกแล้ว โอ้นู่นนู่น เอาน้ำมามา นี่ค่ะ รกค่ะพี่น้อง อืม อย่าให้หกสิเออ ช่วยเธอค่ะ อืม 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 สามตัว ให้รกจริงสองตัวเลยอ่ะ เพื่อนเพื่อน มันให้รกสองตัวให้ช่วยสองตัวรกสองตัวเลยค่ะ ให้รกเลยค่ะ คิดว่า คิดว่าคลอดสามตัวหรือเปล่าไม่รู้ สัญญาก็ไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวสัญญา นี่ก่อนเอาลูกเอา นี่ ลูกเหมือนกันหมดเลยอ่ะสีเหมือนกันหมดเลยอ่ะ เนาะ ดูสิ พี่น้อง สัญญาช่วยสัญญาช่วยตัดแล้วก็ ช่วยเธอคลอดทำคลอดนะให้เธอคลอดนะคะพี่น้องแล้วก็ เธอให้รกค่ะ ธรรมดานะถ้าแมวไม่ให้รกมันจะดึงมันจะดึงรกมันกลับคืนเลยนะคะมันไม่ให้เลยค่ะพี่น้อง นะตามความเชื่อนะคะพี่น้องค่ะโอเคค่ะ คิดว่าหมดแล้วแหละสามตัวเนี่ย เนี่ย